คลิปในวันนี้นะครับผมจะพาไปดู unit ที่ผมชื่นชอบที่สุดณปัจจุบันในเกม Anime Vanguards กันครับ SxltyZ ร้านรับเติม Robux ราคาถูกแบบระบบกลุ่ม ย้ำอีกทีไม่ต้องใช้ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้า บาทต่อ ยี่สิบ Robux สามารถกดสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน Discord เน้นย้ำจำเป็นแค่เข้ากลุ่มให้ครบ สิบห้า วัน หากนึกถึง Robux ราคาถูกอย่าลืมร้าน SxltyZ ด้วยนะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วงที่ทุกคนกำลังฟาร์มหรือตัวผมเนี่ยก็กำลังพยายามฟาร์มหา portal หา portal ลับหานู่นหานี่กันอยู่เนาะ ตัวผมเนี่ยก็ได้คิดคอนเทนต์หนึ่งออกมาได้เนาะเป็นเกี่ยวกับว่าเฮ้ยณปัจจุบันเนี่ย Anime Vanguard เนี่ยมันก็อัปเดตมาประมาณ สาม อัปเดตแล้วเนาะซึ่งพวก cosmetic อะไรเงี้ยมันก็ไล่เรียงกับการพัฒนามาเรื่อยๆ กับตัวเกมกับทีมงานนะครับผมมีอะไรที่ชื่นชอบบ้าง แล้วก็อยากจะถามทุกคนกลับไปเหมือนกันว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณชอบอะไรองค์รวมมากที่สุดของเกมนี้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวละคร unit ตัวไหนที่คุณชื่นชอบมากที่สุด cosmetic ตัวไหนที่มันดูดีที่สุดใน unit ที่คุณชื่นชอบนะครับผม ส่วนตัวของผมเนี่ยผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ไม่มีที่ติที่สุดสำหรับผมเนี่ยก็คือ Diego นะครับผมจาก patch ของโจโจ้นั่นเองนะ คือตัวละครอ่ะทุกคนผมว่าคือองค์รวมมันมันสวยมากครับ เพราะว่ามันไม่มีแบบการหลุดลุ่ยออกมาของแบบพวกพวก cosmetic อ่ะคือเวลาบางทีมันจะมีชิ้นส่วนนู่นชิ้นส่วนนี่หลุดออกมาเนาะยกตัวอย่างเดี๋ยวผมเอาให้ดูละกัน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวนี้มีหรือเปล่า อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเห็นมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเนาะเออขาดขาดเกินเกินทะลุผมหรืออะไรเงี้ยมันเป็นมุมน้อยๆนะแต่บางตัวก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นตัวละครตัวใหม่เลยอย่างเนี่ยแต่อะไรเงี้ยดูดิทำไมมัน ทะลุแขนขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะพอสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวละครที่ผมว่าแบบมันเหมาะสมกับการออกแบบที่สุดแล้วเลยอะไร้ที่ติที่สุดเลยคือเดียโก้เนาะ คือมัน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 สวยตั้งแต่หน้าตานะครับ หน้าตาแล้วก็ตัวหมวกของมันนะ ที่ตัวไอมีการเอียงอย่างชัดเจน ตัว texture อะไรเงี้ยดูดีหมดเลย แล้วก็ไอตัว stand ข้างหลังก็ดูเป็น stand ที่อาจจะไม่ได้ดูมีชีวิตชีวามากนัก แล้วก็มีตัว เวลาข้างหลังที่เป็นแบบวิงวิงออกมา คือสวยมากๆสำหรับผมเนาะคือเรียกได้ว่าน่าจะดูดีที่สุดตั้งแต่ที่ผมเจอมาแล้วในในเกมเกมนี้เนาะเออตัวละครใหม่ๆหลาย ๆ ตัวเนี่ยมันเรียกได้ว่าโมเดลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบมากสักเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเซเบอร์เนี่ยมันก็มันก็สวยนะ แต่มันขาดองค์ประกอบไปหลายอย่างอยู่นะครับ เพราะว่าเนี่ยตัวน้องมันก็จะมีคอปกอะไรเงี้ยที่มันหลุดๆออกมาเนาะแต่ตัวเนี้ยผมเรียกได้ว่า อวยที่สุดเลยแล้วกันสำหรับเรื่องความสวยงามเนาะแล้วไปดู cosmetic กัน cosmetic มันก็สวยมากๆคือ cosmetic ยุคนี้มันจะใส่นู่นใส่นี่เข้ามา อันนี้คือไม่ใส่เสื้อผ้าดิโอโก้ให้ผมนะครับ แล้วก็จะมี stand อยู่ข้างหลัง ใครเป็นคนออกแบบอันนี้ผมบอกได้เลยว่า taste ดีสุดๆ คือเลือกได้มาตรงจุดมากๆ แล้วก็มี stand ข้างหลัง มีตัวเวลาออกมาเป็นกลมๆนะครับ เป็นเหมือนเวลาที่ใส่ออกมาแล้วแบบเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน สองจุดห้า มิติเนาะ ก็คือมันจะนูนๆออกมานิดนึงนะครับผม แล้วก็แอนิเมชันด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของเนี่ยไอของการหยุดเวลาของดิเอโก้ออกมาด้วย อันนี้คือผมชอบมากๆเลยนะครับ เนี่ยมันมันกำลังพอดิบพอดีเลยครับ คือบางอันก็น้อยเกินไป อย่างเช่น อันนี้ก็สวยนะ แต่มันก็จะน้อยเกินไปนิดนึงครับ แต่ผมว่าก็กำลังดีแหละ แต่ในเรื่องของ จูเลียสเนี่ยมันขาดท่าทางการยืนไม่ก็ขาดไม้อะไรไปนิดนึงเนาะกรณีแบบอะไรแบบตัวที่มันแบบเกินไปก็อย่างเช่นอ่าเนี่ย พีวินี่เนี่ยโอ้โหอันนี้คือใส่ชุดออกมาเลยเนาะคือผมมองว่าใส่นวมนิดนึงแล้วก็มีเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยเนาะคิดเหมือนกันว่าเหมือนมีตาหรือใส่หมวกอะไรก็ได้เออใส่หมวกเหมือนเป็นหัวกั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ยังเป็นตัวละครตัวเดิมอยู่แล้วมีนวมออกมาแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยสวยมากๆแล้วนะครับหรือกรณีที่ขาดไปจริงๆเหมือนที่ผมก็คล้ายๆกับจูเลียสนั่นเองนะก็คือโทจิเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโทจิจะมีดาบเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า เอ่อมีดของโทจิหรือดาบของโทจิเนี่ยพวก Curse Inventory มันสำคัญมากๆกับการที่อันนี้เราดูไม่ออกเลยถ้าไม่บอกว่าเป็นโทจิเนาะมันจะมีแค่ควันๆออกมาแล้วดาบเนี่ยมันยังไม่ใส่เข้ามาจริงๆครับ คือมันเป็น cosmetic ระดับ Exclusive อะมันก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนี้เนาะย้อนกลับมาตัวละครที่ผมอวยที่สุดเลยแล้วกันอย่าง เนี่ยไร้ที่ติสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นท่ายืนหรือว่าตัว unit เอง สุดยอดไปถึงอะไรหรือว่าทุกคนสุดยอดไปถึงเรื่องเอฟเฟกต์ภายในเกมเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับเรื่องเอฟเฟกต์ภายในเกมดูดิ ผมขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผมมี stand เกาะหลังด้วยโอ้โหมันเหมาะสมสวยงามที่สุดเลยครับสำหรับดิเอโก้โอเคครับก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วาง unit เป็นที่เรียบร้อยครับมาลองดูในเกมกัน คือตอนอยู่ในเกมเนี่ยมันก็ดูดีมากๆนะทุกคนดูดิ สวยมากหน้าตามันสุดหล่ออ่ะสุดแอคเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยรายละเอียดของหมวกมันเนาะแสงที่มันออกมาจากตัวอะไรเงี้ยโอ้โหดูดิเข็มขัดเก็บรายละเอียดดีมากครับสำหรับ ดี โอ ตัวนี้นะ ชื่นชอบมากๆแล้วก็มุมมอง first person ใส่เข้ามาตลกมาก เท่มากๆครับแต่โอ้เท่มากหลายมุมเลยเดี๋ยวเราไปดู skill แรกกันนะ skill แรกคือแบบผมไม่ได้กะจะมารีวิวตัวมันนะแต่แบบว่าเอามาให้ดูแล้วกันว่ามันแบบท่าตีมันก็เท่แล้วอะทุกคน ท่าตีของ ดี โอ อ่ะแม่งก็เท่มากๆแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่าตีเขานะนี่คือท่าแรกนะแอนิเมชันดีมากสำหรับ ดี โอ นะมาละ เนี่ยทุกคน เนี่ย เนี่ยแล้วดูดิสามฮิตฟันชึบๆแล้วก็พุ่งผ่านนะครับ ดู เนี่ยแล้วสี skill มันสวยมากเลยเว้ยมันอาจจะเหมือนในในอนิเมะก็ได้มังงะก็ได้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันแต่สีสีที่มันออกแบบมาทุกคนดูดิ มันเป็นเหมือนสีที่แบบเข้าคู่กันมากๆเลยครับมันคือสีฟ้ากับประมาณแบบสีส้มๆเหลืองๆอะไรเงี้ย ดูดิเท่มาก แล้วผมลองอัพอีก skill หนึ่ง Are you ready นะครับ เชี่ยเท่เท่เท่ทั้งสอง skill เลยดูดูนะ อืม อืมอืมเดี๋ยวผมปิดตัวสอนก่อนนะกันคือมันเท่มากแล้วเสียงอะไรเงี้ยดีมากๆครับเดี๋ยวผมลองเพิ่ม unit เพิ่มมาอีกรอบหนึ่งนะอัพเป็นท่าต่อไปเลยก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราเราเราดูท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราดูท่าที่สองกันใหม่ก่อนครับดูนะ เชี่ยมีหมุนตัวด้วยอ่ะ ดูจะชัดเลยอ่ะ อืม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 เท่มาก ท่าต่อไปครับ The World อันนี้เป็นท่าเหมือนโยนอะไรออกไปผมไม่รู้เหมือนกัน ดูสิ เป็นเหมือนโยนอะไรออกไปครับแล้วก็ท่านี้ท่าที่ skill กดครับ ฮึบ นี่เท่มากดูดิมีเวลาค้างไว้ด้วย เชี่ย นี่โยนถังโยนโยนระเบิดครับโยนถังระเบิด skill ต่อไปครับมี time โอ้เท่แบบมันเหมือนแบบฟันดาบเอาไว้แล้วก็เฮ้ย เอือแล้วก็เดี๋ยวดูนะอันนี้คือท่าตีปกติแล้วครับไม่ใช่เป็น skill กดนะทุกคนอาจจะเป็น skill กดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ตัวนะมันไม่ skill กดนะมันคือ skill โจมตีปกติเลย นี่ไงปามีดออกไปทุกคนหยุดเวลาปามีดออกไป แล้วถูกมันเป็นอย่างนี้ตลอดฟุบ นี่ นี่โอ้โหมันออกแบบมาได้แบบดีเยี่ยมมากๆสำหรับไม่ว่าจะเป็น skill หรืออะไรอะ โอ้โห เนี่ย มันเรียกได้ว่าอะไรมันน่าจะเป็น unit ที่ผมอวยที่สุดในเกมนี้แหละไม่ว่าจะเป็นสกง skill โมดงโมเดลอะไรเงี้ยเท่หมดเลยครับมันเท่ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียกได้ว่า perfect เลยสำหรับผมนะนี่คือถ้าคนถามว่าเออผมชอบ unit แบบไหนก็คงจะแบบนี้แหละครับมัน perfect มันแบบดูรายละเอียดดีแล้วก็กิมมิคครบ skill เท่มีมันมันดูแบบมันดูทำยากอะทุกคนมันอาจจะไม่ได้ทำยากขนาดนั้นก็ได้แต่ว่า คือผมมองว่าเอ้ยมันเป็นการแบบ เหมือนเมื่อกี้มันเหมือนแบบมีแบบ camera shake ด้วยมันก็คือแบบว่ากล้องมันสั่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ กล้องไม่ได้สั่นแต่มันแบบเป็นเหมือนเวลามันออกมาแบบเป็นชั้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 นพร้อมกันอ่ะเรียงลำดับมาครับตั้งแต่เล็กใหญ่เอ้ยเล็กกลางแล้วก็ใหญ่เห็นปะแล้วพอเราแคบออกมาก็เหมือนเป็นการย้อนเวลาแบบหยุดเวลาย้อนเวลากลับไปอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับ Diego นะคือ ก็เรียกได้ว่าจบคลิปแล้ว ถ้าใครดูจนจบคลิปเนี่ย ผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆมี unit ในดวงใจกันบ้างไหมหมายถึงว่าอวยมาก คิดว่าสวยมาก แล้วก็ดูดีมากๆในสายตาของเพื่อนๆเนาะ สามารถแชร์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่าเอ้ยเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนกัน หรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยสวยกว่านะพี่ หรือว่าเอ้ยอันเนี้ยดูดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ลองแชร์กันมาพูดคุยข้างล่างใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนคิดว่าตัวละครตัวไหนใน Anime Vanguard ที่เล่นเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษ รู้สึกว่าเอ้ย skill สวย cosmetic ดี แล้วก็โมเดลดีเหมือนกัน หมายถึงว่าองค์รวมทุกอย่างอะชอบหมดเลยนะครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปอวยดิเอโก้เนาะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย